สวัสดีครับผู้ชม ทุกคน ทุกคนสบายดีนะครับ แต่ ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่บางคนก็มีปัญหาในเรื่องเงิน นะครับ แต่ อย่างไรล่ะ เราก็ ไม่หมดความหวังนะครับยังมีความหวังอยู่ สำหรับผู้ที่เก็บเหรียญ10 บาทแบบนี้ไว้นะครับรับซื้อทุกสภาพนะครับเหรียญแบบนี้มีราคานะ เหรียญแบบพระเศียรเล็กนะครับรุ่นนี้นะครับ กลางเหรียญก็จะมีภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9ถ้าใครมีเหรียญแบบนี้เก็บไว้เยอะนะครับ สังเกตสักนิด นะครับ มีราคา เชื่อได้อย่างแน่นอนครับว่าทุกคน น่าจะมี แต่รับ มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผู้ชม รับซื้อทุกสภาพขอให้มีตรงตามที่เรานำเสนอนะครับ จ่ายไม่อั้น ด้านหลังก็จะมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวราราม นะครับ ประเทศไทยพ.ศ. 2540 ราคาหน้าเหรียญ10 บาท ใครมีเหรียญ ปีพ.ศ. 2540 รับซื้อนะครับ แบบไหนมาดูกันเลย สังเกตให้ดีผู้ชม เหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ แบบทั่วไป ไม่มีราคา ให้สังเกตตรงคำว่าประเทศไทยที่มีข้อความที่รอบวงขอบเหรียญนะครับที่ วงกลมในด้านในที่เป็น ที่ผมมีรอยมาร์กสีน้ำเงินไว้นะครับ อักษรจะชิดขอบ เลยนะครับ แต่เหรียญทางด้านซ้ายมือไม่มีราคานะครับแบบทั่วไป ส่วนเหรียญทางด้านขวามือที่มีรอยมาร์กสีน้ำเงิน สีฟ้านะครับ ประเทศไทยแล้วก็สังเกตตรงที่เป็น อักษรเบลก็ชิดขอบทั้งหมดเลยผู้ชม นะครับ เลข10คำว่า1 บาทนะครับชิดเลย โดยส่วนมากนะครับ จะพบเห็นบ่อย เหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ แต่ถ้าใครมีเหรียญ ตรงตามที่ผม นำเสนอนี้นะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ 20,000 บาท นะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้สภาพนี้เลยนะ ผมให้เลยนะครับ 10,000 ครับ 10,000 บาท แต่ถ้าออกสวยหน่อยก็ 15,000 ผมก็ให้นะ ขอให้มี ตรงตามที่ผมนำเสนอนะครับ ขออธิบายนิดนึงนะครับ ถ้าใครมีเหรียญตรงตามที่ผมนำเสนอนะครับ ให้ถ่ายภาพให้คมชัดเลยนะครับขยายใกล้ๆนะครับจะได้ดู ง่ายในการพิจารณา เน้นภาพคมชัดนะครับ เดี๋ยวเรื่องที่อยู่ผมจะฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอ นะครับเหรียญแบบนี้นะครับเนี่ย วันนั้น จะปลูกผักนะผู้ชมในช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้ำท่วมกรุงเทพนะครับ แล้วก็ ว่าจะปลูกผักไว้ทานเอง ก็เลยไปคุ้ยเขี่ยดินนะครับ เจอ เหรียญโอ้โหอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยเป็นปีพ.ศ. 2540 นะครับแล้วก็ เหรียญ ของพระราชินีด้วยนะ รวมกันอยู่นะผู้ชม แล้วก็โชคดีจริงๆนะผู้ชม เจอเหรียญที่มีราคาแพง 20,000 บาทเลยทีเดียวเป็นปีพ.ศ. 2540 โอ้โชคดีเอ๊ะผมก็แปลกใจเอ๊ะเหรียญนี้ทำไม อักษรทำไมชิดแบบนี้ ส่วนมากผมจะเห็นห่างนะครับห่างอยู่ตรงกลางแนวกลางพอดีแต่เหรียญนี้ชิดขอบเลยนะผู้ชมแปลก จึงนำเสนอ ให้เป็นเหรียญที่มีราคาแพงประกาศรับซื้อนะครับถ้าใครมีนะ ครับถ้าใครเจอในสภาพแบบนี้นะครับนะ อย่านำไปล้างเด็ดขาดโอ้ไม่ใช่สิล้างได้นะครับล้างได้แต่พอให้เห็นนะครับอย่าใช้แปรงขัดแรงนะครับใช้น้ำพ่นฉีดเอานะครับ ผิวหน้าเหรียญจะได้ไม่เสียนะครับ วันนี้ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ